นี้เราสองคนสวมใส่ผ้าไทยอีกแล้วค่ะ เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมและอสมทนะคะ
ครับผมเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยผ่านผ้าไทยนะครับตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับตามโครงการผ้าไทยสวมใส่ได้จริงพลิ้วนะครับ
ค่ะ มาเริ่มต้นดูกันที่ชุดของสุภาพสตรีก่อนนะคะ วันนี้ชุดที่ดิฉันสวมใส่นี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะคะ แล้วก็เป็นผ้าครามจากจังหวัดสกลนครนะคะ นี่เป็นผ้าไหมมัดหมี่แบบนี้ แล้วก็ตัดเป็นชุดลักษณะคล้ายๆกับชุดราตรีนะคะนี่เห็นไหมคะก็มีแบบ
อ๋อ
ข้างหน้าสั้นข้างหลังยาวนะคะแล้วก็
ครับผม
มีโบติดเพื่อความเก๋สามารถใส่ออกงานได้เลยนะคะ
อ๋อ
เป็นสินค้าชุมชนนะคะ ของจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับผมนี่ส่วนของผู้ชายนะครับคุณเป็นพันธ์อย่างน้อยเนี่ยอันดับแรกที่สัมผัสได้เนี่ย
ค่ะ
ผ้าเบาสบาย
ใช
ทั้งตัว่ในและตัวนอกเลย
ค่ะ ข้างในเป็นผ้าฝ้ายคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็เป็นผ้าขาวม้านะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ แล้วก็เป็นผ้าครามด้วย ส่วนด้านนอกเป็นผ้าฝ้ายแล้วก็สลับขิดด้วยไหมนะคะ ก็เป็นความปราณีตบรรจงของชุมชนนะคะ ของพี่น้องจังหวัดชาวสกลนครนะคะขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านอิงลิงโก้นะคะ
ครับผม
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจสินค้าชุมชนนะคะ สามารถที่จะสแกน QR code ด้านล่างนะคะ เพื่อไปตรวจสอบค้นหาดูซิว่า เอ๊ะ ชุมชนไหนมีสินค้าที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
ครับผมส่วน